เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมรู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาทำซีรีส์ของ Kamen Rider Geats อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว Premium DX Memorial Monster Raise Buckle นะครับก็จะเป็นPremium DX ชิ้นล่าสุดของเรื่อง Kamen Rider Geats นะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่กล่องก่อนเลยแต่ว่าคือผมสั่งเจ้าเนี้ยผม 95% 97% เนี่ยนะไม่เคยได้กล่องสวยเลยผมไม่รู้ว่าเจ้าของร้านเขาเป็นอะไรกับผมหรือเปล่านะแบบแต่ละทีก็แบบเนี่ยต้องมีให้ได้นะพวกแบบรอยตำหนิกล่องรอยยุบอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้ากล่องนะครับผมก็จะเป็นตัวพังแจ็คนะครับที่ใช้ Monster Raise Buckle เนาะแล้วก็จะมีโลโก้ Bandai Namco แล้วก็ Bandai นะครับโลโก้ของ Geats นะครับด้านข้างนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ DGP นะครับผมแล้วก็ Monster Raise Buckle เนาะตามสไตล์ของพวก Raise Buckle ในเรื่องของ Geats นะครับที่จะมีชื่ออยู่ข้างๆเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตราของ GDP นะครับด้านบนก็จะเป็นคำขอของ วินแล้วก็ไดจินะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเหมือนกับหน้าฝั่งนี้เลยแต่ว่า ธีมเนี่ยก็จะเป็นของNash Sparrow นะครับนะก็จะเป็นตัวไดจิเนาะใช้ Monster Raise Buckle ด้านล่างไม่มีอะไรแบบนี้ เดี๋ยวมาดูของข้างในกล่องกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ของในกล่องนะครับก็จะให้มาแค่อย่างเดียวเลยก็คือตัวPDX นะครับ Monster เอ้ย Memorial Monster Raise Buckle นะครับด้านหน้าเนี่ยแทบคือด้านหน้าเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับกับตัว DX ปกตินะเดี๋ยวผมเอา DX ออกมาให้ดู เนี่ย ไม่ต่างกันเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยเป๊ะๆเลยนะแบบพี่น้องแบบแฝดคลอดมาพร้อมกันเลยนะแต่ที่ต่างคือด้านหลังนี่คุณผู้ชม ด้านหลังเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น Premium DX เนี่ย จะเป็นฝั่งนี้นะครับผมจะสังเกตว่าไอ้ที่มันแบบโล่งๆกลวงๆของฝั่ง DX เนี่ยอันนี้คือมัน เติมมาเหมือนกับให้มันตันๆมากขึ้นเพราะว่าใส่พวกระบบลูกเล่นเสียงเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงแล้วก็เป็นที่ใส่ถ่านเนาะ แล้วก็ตรงสล็อตตรงนี้นะครับที่เอาไว้สไลด์ใส่เข้าไปกับ Desire Driver เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับแต่แตกต่างจากตัว DX ตรงที่ตรงนี้จะเป็นสีส้มใสเนาะแล้วก็จะมีปุ่มด้วยนะครับปุ่มอยู่ตรงนี้ เป็นปุ่มนะครับเอาไว้เล่นพวกเสียงแสดงแล้วก็เปลี่ยนโหมดนะครับ ในส่วนของลูกเล่นนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3โหมดด้วยกันนะครับก็คือโหมดแรกเนี่ยจะเป็น โหมดที่เป็นเหมือนกับว่า DX เลยนะครับที่จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ใดๆเลยแล้วก็เสียงแสดงเนี่ยจะมีทั้ง2คนเลยนะครับไล่เรียงกันมาเลยส่วนโหมดที่2จะเป็นโหมดของวินนะครับก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์เฉพาะของวินด้วยแล้วก็จะมีเสียงนักแสดงเฉพาะแค่ของฝั่งวินนะครับโหมดที่3จะเป็นโหมดของไดจินะครับผมก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์แปลงร่างนั่นแหละ แล้วก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ของตัวไดจินะครับ จะเป็นทั้งหมด3โหมดแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูที่โหมดแรกกันก่อนนะครับผมวิธีการเปลี่ยนโหมดก็กดค้างตรงนี้เนาะ ก็จะพูดว่า Monster นะครับนี่ก็คือจะเป็นโหมดแรกที่ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ตอนแปลงร่างแล้วก็จะมีเสียงนักแสดงครบทุกคนเลยนะครับ ซึ่งตัวเสียงนักแสดงนะครับผมก็จะมีทั้งหมด118เสียงนะครับโดยจะแบ่งเป็น50เสียงแรกจะเป็นของวินนะครับผมส่วนอีก68เสียงที่เหลือเนี่ยจะเป็นของไดจินะครับ <laughs> ขนาดไม่ใช่ buckle หลักของตัวเองยังมีเสียงเยอะกว่าเจ้าตัว <laughs> ลูกรักเกินตรงนี้นะครับผมถ้ากดลงไปก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามากดดู อันแรกเมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงระฆังตอนสร้างโลกใหม่นะแล้วก็อีกเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ พี่แอ๊กของเราเนี่ยต่อยกับจามาโตะโดยที่เอาไข่ไปรองหมัดนะครับผมแล้วไข่ก็แตกออกมาเป็น Monster Raise Buckle อีก3อันที่เหลือก็จะเป็นเสียง ตอนใช้หมัดของ Monster ในการต่อยนะครับ ก็จะวนกลับมาแล้ว ทีนี้เสียงแสดงกดตรงนี้นะครับผมปุ่มตรงนี้
さすがデザ神様。次のデザグラも楽しそうだ。デザイアンつむり、君に一目惚れだベイベー。結婚しようよつむちゃん。あ、
เสียงก็จะไล่ไปอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าผมขออนุญาตไม่เล่นเสียงแสดง
お前はスターの浮世絵師。人の恋路の邪魔を。
ครบทั้งหมดนะครับผมเพราะว่ามันจะกินเวลาคลิปนะผมขี้เกียจ มา ใส่เข้าไป ถ้ากดข้างล่างหนึ่งทีนะครับผมก็จะเป็นเสียงเฮนชินของวิน
変身
ถ้ากด2ที
変身
จะเป็นเสียงของวินแบบจริงจังนะครับผม3ที
変身
จะเป็นเสียงของไดจินะครับผมแบบที่1ทีที่
変身。
เฮนชินแบบนี้นะครับผม เสียงแปลงร่างเนี่ยก็จะออกมาจาก Desire Driver ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะเพราะว่าเป็นโหมดแรกเนาะ ทีนี้กดค้างจะเป็นยังไง ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์การต่อยนะครับผม ก็จะวนอยู่แค่3เสียงนะครับผมต่อยครั้งแรกนะครับผมต่อยแบบ3ครั้งแล้วก็เสียงแบบรวมๆกันนะครับผมถ้าไม่ตาย ก็จะมีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวลองมาเล่นกับ Boost Buckle ดูนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยเป็นโหมดแบบเหมือนกับ DX นะครับผมก็เลยจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอะไรเข้ามาก็จะเหมือนกับเป็นการเล่นกับ DX ปกติเลยนะครับทีนี้ไอ้เจ้าตัวของ Monster Raise Buckle ชิ้นนี้เนี่ยเวลาถอดเนี่ยก็จะมีลูกเล่นพิเศษเข้ามานะครับผม ถอดปุ๊บ แล้วผมกดตรงนี้ ก็จะเป็นเสียงที่น้องกลับไปหลับนะครับผมถ้ากดภายใน5วินาทีหลังจากถอดออกจากเข็มขัดก็จะเป็นเสียงนั้นนะครับ
Love and peace.
เป็นการเข้าโหมดของวินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองกดเสียงเอฟเฟกต์ดู ก็จะเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับผม กดปุ่ม1ครั้งนะครับ กดค้าง อันนี้ก็คือจะแบ่งเป็นกดครั้งเดียวกับกดค้างนะครับผมกดครั้งเดียวจะเป็นแบบเสียงแบบแปลงร่างแบบเล่นๆนะครับกดค้างจะเป็นแบบจริงจังนะครับ ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์แบบเสียงแบบตัวแขนขายกเกราะเข้ามาใส่นะครับเป็น mechanic ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ถ้ากด ค้างล่ะ เสียงต่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเสียงของตอนที่แกลนะครับผมใช้แฮกกับตัวพังแจ็คนะครับผมกดค้างอีกสักรอบหนึ่ง ก็จะเป็นตอนที่ไอตัวพวกเกราะตรงหน้าอกของแกลนะครับผมมาโบ๊ะกับพังแจ็ค แล้วก็เป็นเสียงตอนที่วินเนี่ยแบบร้องโอดครวญตอนโดนแฮกนะครับผม เมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงตอนที่พังแจ็คตอนที่โดนแฮกนะครับผมวิ่งเข้าไปหาเอสเพื่อที่จะได้ระเบิดตัวไปพร้อมกับเอสเลยนะครับผม พอเสียงเอฟเฟกต์หมดปุ๊บก็จะกลับไปเสียงต่อยแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นการหมดลูกเล่นนะครับของโหมดวินนะ เอาออก ภายใน5วินะครับผมก็กดปิดเข้าไป ก็จะเป็นเสียงน้องตอนกลับไปหลับนะครับผมน่ารักมากเลยนะ พอดีผม ไม่มี ID Core ID ของ Nash Sparrow ผมก็เลยเอา พอดีผมไม่มี Core ID Core ของ Nash Sparrow ผมก็เลยจะเอา คอเปล่ามาใช้แล้วกันนะ ผมไม่ได้ซื้อหนังสือไว้ไง กดค้างนะครับผมเปลี่ยนโหมด ก็จะมีเสียงของไดจิโผล่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นการบอกว่าเนี่ยเรากำลังอยู่ในโหมดของไดจินะครับผม เสียงระฆังเหมือนเดิม เสียงไข่แตกเหมือนเดิมเลย ก็คือเสียงเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับผมก่อนแปลงร่างของทุกโหมดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับผม เหมือนกับของไดจินะครับผมที่ถ้ากด1ครั้งก็จะเป็นเสียงแปลงร่างแบบหนึ่งกดค้างก็จะเป็นเสียงแปลงร่างอีกแบบนึงนะครับหมายถึงพูดแปลงร่างนะไม่ใช่หมดเสียงแปลงร่าง เฮนชิน กดค้าง เรามาดูเสียงเอฟเฟกต์กันบ้างนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด4เสียงนะครับผมแต่เสียงสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วว่ามันคือเสียงอะไรแต่ว่าในใบคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเสียงตอนที่จัดการจามาโตะใน sandbox ผมไม่แน่ใจว่า ตอนไหนนะใครรู้ช่วยอธิบายในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะอันที่ท่าไม้ตายนะครับผม จริงๆระหว่างนี้เนี่ยที่เราเสียบกับเข็มขัดอยู่เราสามารถกดทีหนึ่งเพื่อเล่นเสียงนักแสดงได้นะครับผม
よろしく。なぜギーツがハイライトという決め台詞を多用していたのか。正解は、デザグラがショーだということを知っていたから。狐は化かすのがお手の物だからね。
เสียงของนักแสดงเนี่ยก็จะไล่ต่อจากตอนที่ยังไม่ได้ใส่เข็มขัดนะครับผมเหมือนตัวก่อนๆเลย
ちょっとした行動で人間の考えていることなんて見えてくるものさ。君たちは特に単純で分かりやすすぎなんだよ。全人類の記憶、知識こそが最高の財産だからね。
แต่ผมเสียดายตรงที่ไอตอนกดค้างของโหมดไดจิเนี่ยมันไม่มีเสียงตอนที่บัฟฟ่าเนี่ยถอด ตัว Core ID Core ออกมาแล้วก็บทขยี้อ่ะผมอยากให้มันมีมากเลยนะไม่งั้นมันจะแบบเป็นอะไรที่แบบดีสุดๆไปเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันต้องไล่กดเสียงเอาเองอ่ะอันนี้ผมเสียดายเหมือนกัน
君はやめろやめろ。
これで終わりだと思うな。
เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้มันใส่เข้ามาเพิ่มก็คือเสียงตอนที่โดนดึงเนี่ยแหละ <laughs> คุณผู้ชมมันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวลองมาเล่นแบบมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็พร้อมกับ boost ดูนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Premium DX Memorial Monster Raise Buckle นะครับผมเป็นยังไงคุณผู้ชม ก็คืออย่างที่ผมบอกคือจุดที่ผมเสียดายอย่างเดียวเลยก็คือมันไม่มีเสียงตอนไดจิ ถูกดอย Call ID ตอนที่แบบกดค้างตอนใส่เข็มขัดนะครับมันต้องมาไล่กดเองซึ่งมันแบบไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่แต่ว่าอย่างของ วินเนี่ยจะมีเสียงของตอนที่ Glare Hack แล้วก็เสียงโอดครวญเสียงตอนระเบิดตอนจบอะไรเงี้ยมาให้ครบเลยถ้ากดค้างมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆแต่ว่าเสียดายของไดจินี่แหละครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มันใส่มาตอนที่กดค้างด้วยเหมือนกัน <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าตัวนี้เนี่ยลูกเล่นมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมก็ต้องขออภัยที่ไม่มีตัว Core ID ID Core ของ Dutch Sparrow มาให้ดูนะครับผมไม่ได้ซื้อหนังสือตอนนั้นเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่าอยากเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ comment section ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมที่จะติดตามไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์นะครับผมการแกะกล่องการบ่นการพูดถึงของเล่นอะไรต่างๆข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถติดตามผมได้ใน IG ตรงนี้นะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้แกะตอนรีวิวแต่ว่าแกะในไลฟ์นะครับผมเพราะว่าผมอยากเก็บไว้เป็นหลักฐานนั่นแหละสมมุติว่าเจอตำหนิเจออะไรอย่างเงี้ยจะได้มีคลิปหลักฐานมาด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะแบบคนไหนที่อยากเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมเป็นสักขีพยานด้วยกันในการเจอตำหนิหรือ defect ต่างๆนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถ้าผมโพสต์คลิปเนี่ยจะได้มาเป็นเมนแรกกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ